สวัสดีครับผมจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ ก็อย่างที่ลุงเดียบอกนะครับที่ว่าสรุปไปในคลิปให้ดูนะครับตอนเช้าก่อนจังที่มันจะรวดจะเข้านะครับผมนะก็เลือดตกแต่งนิดๆน้อยๆนะครับผมเนาะ ก็เลือดปลูกเล็กนิดๆนะครับนี่ครับรถเครนเจ้าเดิมกันเดิม นะครับพร้อม กำลังเข้าประจำการนะครับเข้าประจำการนะครับผมนะ ตอนนี้กระจายในการยก ตั้งปูน นี่ ปัญหายกปูนไม่เท่าไรครับ <laughs> แต่ปัญหาที่ว่าก้าวไปยกนี่แหละครับผม ปัญหาใหญ่ คนขับรถฝีมือนะครับแต่เข้าคนเดียวไม่ได้กับตัวประตูนี้ ห่างครับห่าง ดูซ้าย ซ้ายโอเค
เอาอย่าง
ข้างบนห่างวะ
รถเหรอ โอเคครับผม ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่การยกปูนนะครับปัญหาอยู่ที่ว่า รถเครนจะเข้าไปยกปูนยังไงมากกว่าครับ <laughs> โอเคผ่าน โอเคนะครับ นี่ครับผมเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเข้าไปประจำการนะครับ โอเคครับเรียบร้อย ผ่านฉลุย แต่นั่นแหละครับต้องไล่คนช่วยครับ ไม่ใช่ช่วยอะไรนะครับคือช่วยในการ เลี้ยวรถนะครับ <laughs> การประจำการเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ เรียบร้อยครับประจำการเรียบร้อย ทีนี้ก็รอรถปูนนะครับผมส่วนด้านบนกาโน่นกำลังตกแต่งกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมเนาะที่ยังกลางอยู่ในการปลูกเล็กคือว่า แบบอะไรก็ตกแต่งกันนิดหน่อยครับพร้อมลุยครับเต้ แผ่นปืนดาดฟ้าด้านบนนะครับผมเนาะ ด้านหลังตกตากำยันเลยนะครับเสริมความแข็งแกร่งเรียบร้อยมั่นคง โอ้ ลูกตุ้มเบลเลอร์เลย ลุงเดียวว่าให้ปานางขอหัวสักทีครับผมดวงไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคลครับ <laughs> ลูกเบลเลอร์เลยครับ แต่ก็เกี้ยวนะครับ ของเครน นี่ประจำการเรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ก็รอรถปูนเนาะ ไปไหนครับพี่น้องแบบอ่ะเอาแบบมันลง อ๋อ นี่ นั่น พี่บอกน้องนู้นเลยครับเพราะเดี๋ยวพอทีนี้พอรถปูนเข้าเรียบร้อย น้องเขาคอยเอาแบบลงเข้าได้เลยไหมเนี่ย แบบ เดี๋ยวครับนุ่นลูกพี่อยู่ด้านบนครับ นี่เสร็จสับเรียบร้อยครับประจำการ พอดีปีก็ตามนะครับผมนะว่าเขาเอาแบบมาลงนะครับเข้าได้เลยบาย การนั้นเดี๋ยวเขาจัดการเครนเสร็จนะครับเดี๋ยวลูกปีจัดการเองครับเพราะว่าไอ้แบบลงในเนาะ เดี๋ยวรถปูนมาครับบอกแก เดี๋ยวเข้ายากอีก แบบนี้ก็น่ารู้นะครับพี่ว่าเอามาทำอะไรนะครับ เสาครับผม จั่วแน่นอน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับป้านางป้าวัน นะครับผมนะบ่าวโทน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ